ครับคลิปนี้ก็จะให้มา ชมพระอยุธยากันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นพระชัยนะ มี สามพิมพ์ด้วยกัน นะครับ นี่ฮะอันนี้พิมพ์ใหญ่ ครับพิมพ์ใหญ่ นะ พระชัยนะของอยุธยา ก็จะลงรักสีแดงไว้ด้วยนะครับ นะ คือ มาดิน คือ ที่ผมพูดนะ คือ บรรพบุรุษของเราเนี่ย นะครับ เขาได้ทำสร้างจินตนาการที่เป็นพระออกมาเนี่ยสวยงาม นะครับสวยงามมาก เขามีจินตนาการในการแกะแบบแกะพิมพ์ ออกมาสวย นะครับ แล้ว นี่แหละครับ ความงดงามของพระ ที่ผมชื่นชอบแล้วผมได้สะสม ไว้นะครับหลายรูปหลายแบบนะครับ เพราะว่า บรรพบุรุษผมก็ คือเขาสะสมไว้เราก็ สะสมต่อนะครับ เราไม่ได้เอาไปขาย แต่ทีนี้เอามาให้ท่านชมดูนะครับว่า เออพระเนี่ยมีความสวยงามอะไรต่ออะไรนะครับก็ตอนนี้ ผมก็ข้าราชการครูบำนาญนะครับ ก็เกษียณมาจะเป็นสิบปีแล้วนะครับก็ ก็ยังแข็งแรง ก็ ก็ไปไหนมาไหนขับรถไปได้เป็นร้อยๆกิโลสบายมากก็เลย ไม่รู้จะทำไมก็เลยเอาพระมาให้ท่านชมดูกันนะครับก็ ที่ตามที่ผมสะสมไว้นะครับคนที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น นะ เนี่ยครับพระกุพระเก่านะครับ อีกพิมพ์นึงครับอันนี้จะเป็นพิมพ์พิมพ์ พิมพ์กลางนะครับ นะดู เขาเรียกพระชัยนะครับ นะ นะครับเนี่ย ดิน นะครับ ดินเก่า แข็งเป็นหินเลย พระชุดนี้ส่วนมากจะทองคำมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ผมได้มาแล้วผมจะทดลองนะครับ ใช้มีดขูด ด้านด้านล่าง เนี่ยครับ ไม่เห็นไหม จะเป็นจะเป็นทองคำเลยนะครับเนี่ย นะฮะ คือคือไม่ใช่โซนนะคืออยากจะดูเนื้อไงดูเนื้อว่าเออที่เขาเขาบอกว่ามีเจ็ดสิบแปดสิบจริงไหม ก็ ก็ได้ขูดทางด้านล่างให้เห็นนะครับ อ่ะอันนี้พิมพ์หนึ่งอันนี้พิมพ์เล็กนะครับ อ่านะครับนี่ก็สวยนะครับ แล้วก็มีหลายพิมพ์นะ ทางด้านหน้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเขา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 มีหลายแบบเหมือนกันนะครับ อ่า อ่า โทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ และการกล้องส่องพระสยามนะครับที่ มีพระหลากหลายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอ ขอบคุณมากครับ